สาวนี่ทำไมไม่ไป สาวนี่ทำไมไม่เข้าสาก เอาลอยหนึ่งสาวลอยหนึ่งสาว
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips,
บรรยากาศ
blush and smile you give.
ในวัดภูหินเหล็กไฟนะครับ ช่องปู่ย่าชาแนล ก็จะถ่าย บรรยากาศรวมๆให้ดู ทางขึ้นภูหินเหล็กไฟ ที่อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ปู่ย่าชาแนลก็ถ่ายบรรยากาศทางขึ้นภู ให้ดูนะครับ มีน้ำตกด้วยครับ มีน้ำตกด้วย มาดูเหล็กไฟนะครับ ดูป้ายตรงนี้ครับ นี่ไงครับ ส่วนศาลาก็อยู่ทางซ้ายมือ นี่ไงครับ กำลังขึ้นโครงหลังคา แบบ ใหญ่มากครับ และตรงนี้ก็เป็นโรงครัวนะครับ เป็นโบสถ์ศาลา พระด้วยข้างใน อืม มากอยู่ครับ อยู่บนภูหินเหล็กไฟนะครับ ภายในศาลาครับ ก็ประตูไม้ใหญ่ครับ ใหญ่มาก
Oh, let me up.
พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่ข้างหน้า ไว้สักการะบูชานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาแล้วครับไปถ่ายไหม
Oh, let me up with a bright smile on now. Me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah. The
หมูสั่งแล้วเนาะ เอาไปดูไปเดินมาดูหมูถ้างั้นไปตัดสินใจ
Oh, let me up with a bright smile on now. Me in the dark, won't get lost now.
เดี๋ยวเราจะไปดูหมูกันครับ
To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with.
สวัสดีครับท่านกำนัน ท่านกำนัน ไม่เป็นไรครับท่านกำนัน แต่พี่ชายพี่ชายผมเป็นกำนันแต่เปลี่ยนเป็นสจแล้วตอนนี้ เลื่อนขึ้นเป็นสจ
ก็ต้องตามลำดับ
ตามลำดับ
ก็คิดอยู่เหมือนกัน
เอาสองตัวครับท่านกำนัน
ได้ได้
เอาตัวพันหาด้วยคุณนาย ตัวพันห้าสองตัวไม่ไม่ต้องสับนะ
เป็นตัวไปเลย
เอาเป็นตัวไปเลยเอาเป็นเออ เออเดี๋ยวผมจะแจ้งแจ้งเขาว่าสั่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าโต๊ะไหนนะ มันนี่กำนันกับคุณนายคุ้มเองหมุนขันเองเลยครับ ขันเองเลยวันนี้ งามครับหมูก็ยังสวยเหมือนเดิม ไม่กินหมูน้อยตัวละพันหาครับ
เอาปู่หลาว Channel จ้ะ
ปู่ย่า Channel เปลี่ยนเป็นปู่ย่า Channel
ปู่ย่า Channel นะคะ
จะมากิน
แซ่บจ้ะ
ยังไม่ได้กินคือหัวเสีย
แกงกระเบาจ้ะน่าจะแซ่บค่ะเพราะเคยกินแล้ว
เอาเอาเอาแมสออกดูดีกว่าไหมไม่ใส่
ใส่แมสก็จะดูดีกว่า
สั่งไปสองตัวเอาใหญ่สุด ไม่ต้องสับ ครับ ช่องปู่ย่าจะแน่นแล้วครับ ตอนนี้ หมูหันมาแล้วครับตัวแรก สั่งไปสองตัวนะครับ กำลังจะหั่นชิมนะครับ หมูหันที่แก่งกระเบานะครับ
หมูหันครับหมูหันหมูหันหมูหัน
รอดูตัวที่สองนะครับ หมูตัวที่สองมาแล้วนะครับ อืมหมูตัวที่สองมาแล้วครับ อ้าวพ่อมีศักดิ์ไม่ขึ้นไปคู่กับหมูดิ อืม อืม ขึ้นคู่กับหมูนะครับพ่อมีศักดิ์หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอ่าโอ้อ้าว
อ้าวทำอะไร
อืม อ้าว อ้าวถ่ายรูปหน่อยกับคุณนาย
หมูนะครับหมูนะครับ
อ่า อันนี้เจ้าของร้านทองห้างทองธัญนันท์นะครับทองถูกทองดีทองแท้นะครับที่เลิงนกทาพามากินหมูหันนะครับ
อ้าว
วันนี้ปู่หลาวปู่หลาวหรือว่าปู่ย่าชาแนลครบร้อย sub ร้อย subscribe
ใครยังไม่ได้กินในชาตินี้ต้องมาลองนะครับ
เออร้อย sub อันนี้ก็นางเอกช่องนะครับถือหมูหันนะครับอ่าอ่าถือหมูหันคู่กับหมูหันไม่ได้มานานหิวน้ำลายเฮียเพิ่นว่ามาซิมหมูหันเนี่ย ใครตัวเต็มเต็มตัวนะครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอด ใครจะเอาอีก
นั่นเด้อ
อืม อ้าว ช่องปู่ย่าชาแนลนะครับอันนี้ก็เฮียวิเชียรกับเจ๊ยุ้ยนะเจ้าของรีสอร์ทที่อำนาจรีสอร์ทอะไรฮะ
มาลัยชอสลานครับ
เออมาอะไรซอสลานอ่า อ่า
กลัวอาม่าด้วยครับ
อ่า ปู่ย่าชาแนลครบร้อย sub วันนี้เลี้ยงหมูหันสองตัวครับถ้าหมื่น sub นะเลี้ยงสิบตัวครับ
โอเคค่ะ
อ่า อืมร้อนหน้าเลย โอเค กำลังหันกันเลยครับตอนนี้ กำลังสีแซ่บกันเลยครับวันนี้ลุยแล้วครับลุยแล้ว ครับพี่น้องลุยแล้วลุยแล้วคุณ คุณ คุณตัดลงไปนาซ่าโคกนาฮีตัดลงไป ตัดแบบ อืม อืม ตัดลงไปคุณตัดขาดพูดเลยครับ
ลุงหลาวนั่นละเฮ็ดให้
อืมอืมโอ้สุดยอดสุดยอด
ขาหนึ่งมันก็เมา
อืม อืม แบ่งครึ่งเลยก็ได้คุณหมอกินเป็นซีกๆไปเลย
ฮะ
ตัดผ่าครึ่งเลยตึ๊ดตึ๊ดอ่าเดี๋ยวขอจานเข้ามาอีก
อ้าว
อ่า
อ้าวเชิญคนอื่นตัดมั่ง
อืมตัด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 
เดี๋ยวผมต้องตัดก่อนเพื่อน
อ้าวอ่าอ่าผู้กองตัดเลยครับผู้กอง ว้าย ผ่าครึ่งเลยครับผู้กอง
ตรงนั้นละแซ่บกว่าหมูเลย ตรงนั้นแซ่บกว่าหมูเลย
พาเครื่องเลยโอเคเออนั่นแล้วผู้กองฟาดกุดอือหือก็ฝีมือแต่ว่า
ตอนนั้นจุดเด่นเหรอครับ
อืม
ป้าปัก
อืม อืม
ว้า
สุดยอดเลย
อะไรนะ
ตัดเลยเป็น
ทีเด็ดของหมู
ป้าป้าครับ
อ้าวป้าป๊าตัดให้ลูกที่ป้าป๊า
เอาเนี้ย ป้าเอาหมูอะไรเอาหมูหมูเหรอเอ้ย
เออ
เอาขา
จ้า
ป้าเอาหมูอ่ะ
ไม่ยากไม่ยาก
เฮียเล้งเอาหูหมีไหม เอ้ยเอาหูหมูไหม
เล้งจะเอาขาเหรอ
อยากลอง อยากลอง
อืม
กินน้ำผัว
อยากกินหมี
อืม
แต่อยากกินหูมัน
ร้อนไหมครับเฮีย
ร้อนครับ
ร้อนมากเลยเลย
ร้อนมากเลย
ยิ่งร้อนยิ่งใหม่เนาะอ้าว
สดๆใหม่ๆจ้า
สุดยอดอ้าวให้
โอ้ร้อน
จับหูถ้าร้อนจับหูตัวเอง จับหูแล้วจะหายร้อน
แม่มือมันมัน
อ่ะอเล็กลองพูดดิอร่อยไหมกินแล้วเราบอก
เนาะ
มันมันจับหูจับหูงูอ่ะ
อ่า มา มากินน้ำกันนะครับท่านผู้ชม เออตัวแรกนี่หมดไปเครื่องนึงเลยครับ ตัวแรกหมดไปเครื่องนึงแล้วอืม
หนังนี่แบบ
อืม
กรอบ
อืม อ่ามากินน้ำกันได้บัดนี่ แซ่บอยู่ดอกไม่อย่างไรก็แซ่บจังนั้นอ้าวคุณนายจัดการไหมเจ้าผู้ละเครื่องผู้ละตอน เอาเลยผู้ละตอนก็หมอเจียมน่ะ อืม
มันข้อมันแข้งมันหอมเหรอ หัว
ซิมเบิ้งแหน่เมื่อวัน
อร่อยอ่ะ
มันจะกินลิ้นมัน พอแน่ครับ สิกินโซ่แล้วบัด สิกินโซ่แล้วบัด
เนื้อหวานหวานอ่ะ
เนื้อหวานๆครับนี่ ยศจริงๆเลยครับน้ำยศจริงๆเลย เราจะกินให้เบิ้งนะครับบัดนี้ อืมแบกเก่ามีบ่ทั้งหลัง เฮียยุ้ย เฮียวิเชียน
ว้าวว้าว
อืม ย้อนแสงไหมฟัง ย้อนแสงไหมฟัง
อร่อยมากเลยค่ะ
มันจะไปถึงไหนอ่ะ
กินแล้วมันรู้สึกไง
ไม่ปากเลย
ให้เพื่อนกินนะ
ข้าแต่ยอดนะ
อร่อยมากเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย กินเลยไม่อ้วนกินเลย
ไม่อ้วนไม่กินค่ะ
เอาทำไมล่ะ
เดี๋ยวอ้วน
แม่อ้วนแพ้
บัดหมูตลาดเด้สันบ่กินดิ
อันอันนั้นกินก็ไม่เท่าไหร่
หมูหันแห้งแซ่บเด้อลองมึงเด้อติดใจเด้อ
แซ่บอยู่กินครั้งก่อน
เจ้านายสิส่วนมาอีกเด้อ
มาอยู่ค่ะแต่กินอย่างอื่น
มาแรงเบอร์แห้งขนาดเด้อ
ได้เหมือนกัน มันมีกลิ่นคาวๆด้วย
ตอนเย็นนะเฮียพี่เชียน นั่นโมเลย
อ้าวมากินน้ำกันครับผม
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and fell
เลิง ปู่ย่าชาแนลก็มากินผลงานครับ ผลงานหมูสองตัวฮะตัวแรก ก็เรียบร้อยอ้าวอันนี้หลาน หลานตบท้องแล้วนี่หลานสาว ตบท้องเหลือแต่ลายเหลือแต่ลาย แซ่บหลายครับนะ อืม ตัวที่สองทางนี้ เหลือแต่กระดูกก็หัวหมด คนนายห้างทองว่าหมดมันว่า อืม
ไม่กินมันนะครับ
อืม
ไม่กินแล้ว
เอออันนี้ก็หมดแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมากตอนนี้หนังตาเริ่มหย่อนแล้วล่ะ เออหนังตาเริ่มหย่อนแล้วครับท่านผู้ชม เอาเจอกัน อี พี หน้านะครับ ใต้คอมเมนต์มาว่าอยากดู ทำรายการอะไรก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะถ่ายถ่ายให้ดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ